สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 660 ค่ะ 660 นะคะพี่ๆขาประจำ เช้าวันศุกร์ค่ะพี่ขาวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา1ชุดค่ะ 40 รายการค่ะพี่ขาเช้านี้พิเศษค่ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหน โทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยค่ะ 0990841561 0925439610 ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์นะพี่นะย้ำอีกทีค่ะพี่ขาเช้านี้พิเศษ1องค์200 บาท2องค์300 บาทค่ะพี่ขา ก่อนรับชมคลิปนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะพี่ๆขา1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าจะเริ่มต้นลงคลิป 9:30 นประมาณนี้เป็นต้นไปนะคะพี่ๆขารอบเย็นจะเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่ขาจะมีในส่วนของวันจันทร์กับวันพฤหัสที่น้องระพีต้องไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลนะคะพี่ขาอาจจะมาเลทแบบ 9:30 น 10 โมงประมาณนี้ค่ะ แล้ว วันอังคารวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตัวนี้จะมาประมาณ 9 โมงค่ะพี่ขาฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะพี่ๆขามี2วันที่มาเลทคือจันทร์กับพฤหัสนะพี่นะ ลืมค่ะขออนุญาตซูมก่อนเนาะ รายการที่1เหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะ ปี14ค่ะพี่ขาวัดเจดีย์หลวงค่ะ เหรียญพระอาจารย์มั่น200 บาทค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อชูค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดหนองโรงกาญจนบุรีด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ มาในเลี่ยมเก่าค่ะพี่ขาเลี่ยมเก่าๆสภาพใช้200 บาทค่ะ3เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ3จะเป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณค่ะมีต่อโค้ดด้านล่างด้วยค่ะพี่ขาเหรียญสร้างบารมีนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะพี่ขาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่200 บาทค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อสมเด็จ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะพี่นะเก่าสภาพใช้เลยค่ะ รายการที่ 6 ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญจปรของหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะ ปี 13 นะคะพี่ขารุ่นจปรนะคะ ด้านหลังค่ะ เปิดให้พี่ๆที่200 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขารายการที่ 7 ค่ะ เป็นเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยค่ะ เหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยค่ะพี่ขาเป็นกระไหล่ทองแบบนี้200 บาทค่ะ รายการที่ 8 เป็นสมเด็จพุทธกวักของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ด้านหลังมียันหลวงพ่อกวยแบบนี้ค่ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนั่งบัวค่ะ ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ดูปลุกเสกปี 32 วัดสแกนะคะพี่ขานี่200 บาทค่ะ 10 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะ หลวงพ่อแดงรูปไข่ยานวิลาศ200 บาทเท่านั้นค่ะ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างค่ะ เหรียญ90 ปีหลวงพ่อสว่างนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ปี 15 ค่ะ200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ 12 เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะด้านหลังปี 16 วัดประดู่ฉิมพลี 200 บาทค่ะ 13 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาเนื้อว่านนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านฝังตะกรุดด้านบน1ดอกค่ะ และฝังด้านล่างอีกนะคะพี่ขา8 ดอกนะคะพี่นะ รายการที่ 14 เป็นพระอู่ทองท้องช้างเนื้อชินเก่าค่ะ รูปภาพไม่ชัดยังไงฝากพี่ๆนะคะพี่ขาโทรทักไลน์นะพี่นะโทรทักไลน์หาน้องรพีค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ พระของขวัญวัดปากน้ำด้านหลังยันชัดเจน200 บาทเท่านั้นค่ะ 16 เป็นนางพญาค่ะ นางพญาเก่าๆค่ะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ200 บาทราคาพิเศษเช้านี้ค่ะพี่ขา 17 เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ 17 เป็นหลวงพ่อคูณปี 17 วัดบ้านไร่ค่ะพี่ขา200 บาทค่ะ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะด้านหลังค่ะพี่ขา200 บาทจ้ะ2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ 19 เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน200 บาทเท่านั้นจ้ะ20เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี16ค่ะ200 บาทค่ะพี่ขา21เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม2484ค่ะ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะคะพี่ขา200 บาท2องค์300 บาทค่ะ22เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดแบบนี้ค่ะพี่ขา ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดมียันด้วยค่ะพี่ขา200 บาทค่ะ23เป็น เหรียญปก8รอบของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมพลาสติกค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ24เป็นพระเปิมเนื้อดินเก่าค่ะ24เป็นพระเปิมเนื้อดินเนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะ200 บาทค่ะ25เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงค่ะ200 บาทจ้ะพี่จ๋า2องค์300 บาทค่ะ26เป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อทบหล่อสองหน้าแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ27สมเด็จเก่าเป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่ขามีคราบขาวๆแบบนี้นะพี่นะ200 บาท2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ28เป็นสมเด็จเนื้อหาเก่าๆแตกลายงาแบบนี้ค่ะ สมเด็จเนื้อหาเก่าสวยแตกลายงา200 บาทค่ะ2องค์300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ29สมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ขาสมเด็จเกศชัยโยด้านหลังมีตีตายางประทับแบบนี้ค่ะ200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ30ค่ะพี่ขาเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเก่าค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนเก่าค่ะพี่ขาเก่าสวย200 บาทนะคะ31เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ สมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะพี่ขาปี16 200 บาทค่ะ รายการที่32นะคะพี่ขา32จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพวงนะคะพี่ขาวัดหนองกระโดน2470ค่ะ รุ่นฉลองศาลาวัดหนองกระโดนนะคะพี่ขา200 บาทค่ะ33ค่ะพี่ขาจะเป็นพระกำแพง500ตัด9เนื้อชินเก่า พระกำแพง 500 ตัด 9 เนื้อชินเก่า 200 บาทค่ะ 34 หลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ทวดวัดพระโคะจังหวัดสงขลาค่ะ 200 บาทนะคะ 35 ปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะพี่ขาเนื้อเก่าสวยนะพี่นะ 200 บาทค่ะ 36 เป็นเหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ 2473 ค่ะ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะพี่นะ 37 ค่ะพี่ขาหลวงพ่อโสธรค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขานี่ค่ะ 200 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา 38 เป็นพระศิวลีค่ะ เป็นพระศิวลีเนื้อผงด้านหลังมียันด้วยนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ 200 บาทค่ะ 39 เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 17 จังหวัดระยองค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้ 200 บาทค่ะ 40 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ 40 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดด้านหลังนะคะพี่ขาภาษาไทยหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ 200 บาทค่ะ โอเคจ้ะพี่จ๋า 40 รายการน้องรพีลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ค่ะ 0990841561 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ